12 สิงหาคม 68 นะคะ เวลาประมาณ 9:10 น.กองทัพบกได้รับรายงานค่ะว่าหน่วยทหารพรานร้อยทพ 2610 ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น ส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขา1นาย ซึ่งก็มีการส่งโรงพยาบาลไปรักษาตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ สืบเนื่องจากข่าวเมื่อวันที่ 12 นั่นเองนะคะ ต่อมาเนี่ยกองทัพภาคที่2เนี่ยก็ได้ดำเนินการส่งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดและพิสูจน์หลักฐานเดินทางมาลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะ บริเวณฐานปฏิบัติการจุบตะโมก พื้นที่ปราสาทตาเมือนธม เข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนำพิสูจน์ทราบค่ะ แล้วผลการพิสูจน์ 100% นะคะ ก็คือทุ่นระเบิด PMN 2 มีเพิ่มเติมเข้ามาจำนวน 3 ทุ่นค่ะ ซึ่งพบว่าอยู่ในสภาพใหม่พร้อมใช้งาน ไม่ใช่ของเก่านะคะ และยังอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยด้วย ซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดเผยนะคะ จากพลตรีวันชนะสวัสดีค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กรมยุทธการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ หรือเสเบิร์ดเนี่ยนะคะ ก็มีการพูดถึงจุดภูมะเขือนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทหารเขมรก็เข้ามาสร้างฐานทหารเอาไว้นะคะ ตรงนี้นะคะได้เปิดเผยผ่านรายการ PPTV ค่ะ โดยบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยกว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยเสเบิร์ดบอกว่าผมถือว่าคนที่ขึ้นไป อดทนแล้วก็ต้องใช้ความทรมานด้วย อดทนต่อความยากลำบาก น้องๆทหารไทยเนี่ยที่ขึ้นไปเราเสียเปรียบทางภูมิประเทศ เพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่า แต่ว่าเราสามารถที่จะผลักดันเขาออกไปได้ ภูมิประเทศของเขาหลายๆที่ถือว่าเป็นภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะแข็งแรง เป็นที่มั่นที่ค่อนข้างแข็งแรง แต่เซเบิร์ตก็บอกว่าน้องๆทหารไทยเนี่ยใช้ความห้าวหาญความระมัดระวังสูง แล้วก็สามารถเข้าไปได้ ไปผลักดันทหารเขมรได้ เรียกว่าตกภูไปเลย ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพื้นที่บนภูมะเขือเป็นของฝ่ายไทยแล้ว 100% ไม่ว่าฝ่ายเขมรจะพูดยังไงก็ตาม แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันก็คือแบบนี้แหละ ก็ฝากไปถึงฮุนเซน ฝากไปถึงฮุนมาเน็ต ให้มายืนบนยอดภูมะเขือให้เห็นหน่อยแล้วกัน ถ้าบอกว่าภูมะเขือเป็นของเขาเนี่ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย บอกผ่านสื่อมาได้เลยนะ ผมจะไปยืนตรงนั้นด้วยเนี่ยก็เรียกว่ามีการท้าทายกันละค่ะ
พื้นที่บนภูมะเขือเนี่ยเป็นของฝ่ายไทยเนี่ย 100% ไม่ว่าฝ่ายเขมรจะพูดอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ความจริงเป็นแบบนี้ ผมฝากไปถึงฮุนเซน ฝากไปถึงฮุนมาเน็ต มายืนบนยอดภูมะเขือให้ผมเห็นหน่อย วันนี้มายืนบนยอดภูแล้วมาเมื่อไหร่นะ บอกผ่านสื่อมาได้เลยผมจะไปยืนตรงนั้นด้วย
ล่าสุดนะคะทางด้านของเพจ Army Military Force ค่ะก็โพสต์คลิป ทหารไทยล้อมรั้วหน้าผาที่ภูมะเขือนะคะระบุว่าภูมะเขืออยากได้คืนไหมล่ะอยากได้คืนก็มาเอาแต่เหนื่อยหน่อยนะ
ให้เครื่องปั่นไฟอย่างใหม่เลยอยากได้คืนไหมล่ะอยากได้คืนก็มาเอาแต่เหนื่อยหน่อยนะโอ้โห
ที่นี่ประเทศไทย
อยากได้คืนไหม
ขณะที่ทางเพจนะคะก็มีการโพสต์คลิปทหารกัมพูชาลำเลียงเสบียงค่ะโดยบอกว่าคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยทหารเขมรลำเลียงเสบียงเข้าสู่แนวหน้าเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ធ្វើដួលដល់បានកាមេរ៉ាធ្វើដួលចេះម៉េចកាមេរ៉ាទាញពុកធ្វើដួលដល់។